ครูสั่งสอน
เดี๋ยวราชบุตรเสียงสาร พระองค์ท่านบอกว่าข้าพเจ้านั้นท่านเคารพ รับหลังก็ว่าต่อหน้าคงจะไหว้ <laughs> น่าอายยิ่งนักในสำนักราชครูผาสิงห์ ศิษย์บอกว่ารักเคารพครู แล้วทำกันอย่างนี้
ความผิดครั้งนี้เกล้ากระหม่อมยอมรับแต่ครู ความรักไม่เข้าใครออกใครนะครู อย่าลืมสิ ว่าเราเป็นราชรถเสียงสาร ครู เกล้ากระหม่อมขออภัยด้วย
ท่านอ้างตำแหน่งของท่านเป็นปิยราชโอรส เป็นใหญ่แห่งแผ่นดิน ข้าพเจ้าเป็นข้าบาท เหมือนเกือกทองรองเท้าของพระองค์ท่านมาตั้งแต่สมัยองค์สมเด็จพระราชบิดา ขอพระองค์ท่านตั้งแต่พระองค์ท่านยังเยาว์พระชนษา ท่านใหญ่ได้เฉพาะในพระมหานคร แต่สำหรับณสำนักดาบของราชครูผาสิงห์ข้าพเจ้าเป็นใหญ่ กฎต้องคือกฎ กฎในสำนักราชครูผาสิงห์ห้ามหญิงและชายมีความรักฉันชู้สาว แต่ท่านทำลายกฎ ลูกเราที่ความรักและไว้ใจเจิดจ้าอุตสาเจ้าเข้าใจพ่อไหมว่าพ่อนะไปขนาดไหน
พ่อจ๋า อุตส่าห์กราบเท้าขอโทษพ่อ มันไม่ใช่ความผิดของราชบุตรเสียงสารเพียงผู้เดียว อุตสาก็มีส่วนผิด ผู้หญิงกับผู้ชายความรักมักเกิดขึ้นได้เหมือนน้ำตาลใกล้มดขอให้พ่อยกโทษให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วครู
กฎก็คือกฎ พ่อกำหนดกะเกณฑ์เอาไว้แล้วลูกเอ้ยอย่าให้พ่อเสียคำพูดเป็นถึงราชครูผาสิงห์ ศิษย์หลายรุ่นที่ผ่านมา ไม่มีใครกล้า จะลบหลู่ดูหมิ่นราชครูผาสิงห์ แต่เจ้าอุสา เป็นลูกของพ่อแท้ๆเจ้ามาแหกกฎ ปิยราชโอรสเสียงสารท่านเป็นกษัตริย์ผู้เป็นใหญ่แห่งแผ่นดิน กับหมิ่นใจครู เอาเถอะลบล้างกันไป วิชาที่ข้าพเจ้ามอบกับท่าน ถือเสียว่า ข้าพเจ้าชดใช้ให้กับแผ่นดิน
ครู
สิ้นขาดณวันนี้ โน่นประตูสำนัก เชิญท่านไป
เจ้าพี่
ราชครูกฎของราชครูคือกฎเหล็ก เราก็ต้องทำตาม แต่ทว่า อุตสากับเรา ได้เสียเป็นเมียผัวกันแล้ว การครั้งนี้เราจะอุตสากลับไปยังเมืองอโศกราชด้วยอุตสา
พ่อไล่ราชบุตรเสียงสารออกจากบ้าน แล้วตอนนี้พ่อจะรู้หรือเปล่า ว่าอุตสาห์กำลังตั้งท้อง ไม่รู้ว่าป่านนี้ราชบุตรเสียงสารจะไปถึงไหน
อุตสา
เจ้าพี่กลับมาทำไมพี่คะ
พี่ว่าการครั้งนี้ ราชครูทำรุนแรงเกินไปนะอุสา ฉันเป็นถึงราชโอรสเสียงสาร อุสารักพี่ไหม
อุตส่าห์รักเจ้าพี่ไปค่ะ
ถ้าอุสารักพี่ เสด็จพี่จะพาอุสาเข้าไปในเมือง ไปไหมอุสา
เจ้าพี่ไปค่ะ ตอนนี้อุตส่าห์มีเรื่องจะบอกกับเจ้าพี่
มีเรื่องอะไร
อุตส่าห์กำลังตั้งท้องไปค่ะ
ฮะ ตั้งท้อง ถ้าอย่างนั้นดีเลยงั้นเรารีบไปเดินทางไปในเมืองดีกว่า
เจ้าพี่ไปค่ะอุตส่าห์ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้ไปบอกให้ไปพี่บอกให้ไปหยุด
พ่อก็รู้ค่ะ อุตส่าห์ไปไม่ได้พ่อ
ครู
นี่หรือศิษย์ที่ข้ารัก เทิดทูนบูชา ปิยราชรส แห่งเมืองอโศกราช หมดแล้ว ความที่ข้าพเจ้าจงรักภักดีและศรัทธาในตัวของท่าน ไม่มีสัจจะในหมู่โจร แต่นี่ท่านกำลังตั้งตัวเองว่าสัจจะในหมู่เจ้าก็จะไร้มี ลูกสาวเราเป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่คู่ควรต่อองค์ราชโอรสเสียงสาร ข้าพเจ้าเจียมตัวกันอยู่เสมอ ท่านก็ยังจะดันทุรัง จะพาอุสาลูกของข้าพเจ้าเข้าสู่พระมหานคร ไม่เกรงหรือว่า องค์ขมาราชมนตรีจะติฉินนินทา ว่าได้ราชบุตรเสียงสารมาได้ลูกสาวและครูผาสิงห์
ราชครู
ไปเป็นเมียคงไม่เหมาะไม่ควรกระมัง
ราชครู ที่ครูพูดมา มันก็มีส่วนถูก แต่ทว่าราชครู ถึงราชครูจะขับไล่ราชบุตรเสียงสารคนนี้ ออกไปจากสำนักดาบแล้วก็ ถ้าเสียงสารคนนี้ต้องไป อุสาต้องไปกับฉันด้วย
เจ้าพี่ไหมคะ พ่อใจเย็นๆนะ
เอา ความรักของหญิงกับชาย ข้าพเจ้าอาบน้ำร้อนมาก่อนเข้าใจ ท่านกำลัง อยู่ในวัยเลือดร้อน มิเป็นไรราชบุตรเสียงสาร เชิญ พาอุสาไปได้
จริงเหรอ ครู
หากท่านชนะข้าได้ พาอุสาไป
พ่อจ๋า
ครู
พ่อจ๋าใจเย็นๆนะพ่อนะ
งามหน้าไม่ลง
สู้พ่อนะพี่คะ
ชีวิตของครู ถูกสิ้นหลู่แล้วครับ แทบ จะลมพับ ไปเป็นผี
พ่อจ๋า ใจเย็นๆนะพ่อนะ
เมื่อสิทธิ์ มันมายาม มายามมาเย มา สู้แบบ
ครู
ใครดีใครอยู่
ฟังคำชี้ขาด ของราชครู เสมือนถูกครูนะบังคับ สิ้นคำปาใส กระสายกระสับ ความผิด น้อมรับไม่ได้รู้ ถ้าใครเป็นเรา เขาจะทำอย่างไร
หยิบดาบขึ้นมา
นั่งน้ำตาไหลล่วงลิ้น
ไม่ต้องพูด
หมดปัญญา ใช่ว่ายามมิน เมียคงจะได้ยินฟังอยู่
ทางโน้นก็พ่อ นี่ก็ผัว น้ำตาของตัวไหล ตก หมดปัญญา หา วิโยก อุตสาห์ต้องโศกอดสู้
ถ้าหากเสียงสาร ต้องการอุตสา มา ข้ามศพของข้า ผาสิง มาสิทธิ์ มันมายามระยามมายิง สู้แบบ ตัวจริงจอมจู
พระจึงต้องสู้
หยิบดาบมา
อย่านะพี่คะเจ้าพี่
ดัก ที่คู่ป้าใส
อย่านะพี่คะ อุตส่าห์ขอร้อง
มาเลย
พ่อน่ะแก่แล้ว
ถ้าคิดว่าท่านแน่แล้ว
อย่าสู้พ่อนะพี่คะ
เพราะว่าอยากน่าจะได้อุตสา แต่นึกถึงคุณครู
พ่อจ๋า
ไม่ต้องห้าม
ผู้มีค่า ที่ได้เปิดณตำลังเรียนรู้
มา
ถ้าศิษย์สู้ครู มันดูคืนคืนเลยหยิบดาบคืนส่งครู ข้าก็บอกไม่สู้พะยะค่ะ
ฮะ จับดาบสู้ครูได้มา
เจ้าพี่ เจ้าพี่
สู้ครูใช่ไหม
พ่อจ๋า
สู้ครูใช่ไหม
พ่อ พ่อ
อย่า
พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย อุสา
พ่อจ๋า
นี่เจ้ารักผัว เตรียมตัวจะหนีพ่อแล้วลูก
อุตส่าห์ไม่ได้ทำแบบนั้น อุตส่าห์กราบเท้าขอโทษพ่อ ชายใดในโลกนี้ อุตส่าห์ไม่เคยจงรักภักดีและมีความรักมากเท่าให้กับพ่อ แต่พ่อจ๋าความรักมักเกิดขึ้นกับผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ พ่อจะฆ่าราชบุตรเสียงสาร พ่อลืมไปแล้วเหรอ ราชบุตรเขาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ถ้าพ่อพังมือฆ่าเขา พ่อจะมีโทษถึงประหารชีวิตเชียวนะจ๊ะ
พ่อ เอ็งไม่ต้องมาพูดแก่ตัวหรอก จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทับตัว เอ็งทำตัวดีแล้วหรือลูก พ่อตั้งกฎเอาไว้ ศิษย์หลายรุ่นไม่เคยทำลายกฎพ่อ เป็นคนอื่นพ่อจะไม่ว่าเลยที่มันไม่รู้ แต่นี่ลูกของราชครู มาทำลายกฎของพ่อซะเอง
พ่อจ๋าอุตส่าห์รู้ดีว่าอุตส่าห์ผิด แต่พ่อจงเข้าใจในความรักของเราทั้งสอง ความผิดนี้ไม่ได้ผิดขึ้นอยู่กับราชบุตรเสียงสาเป็นผู้เดียว อุตสาห์ก็มีความผิดด้วย ถ้าพ่อจะฆ่าราชบุตรเสียงสาร พ่อฆ่าอุตสาห์จะดีกว่าจ้ะ
นี่มึงร้อนออกรับแทนผัวใช่ไหม มีผัวมึงลืมพ่อ
อุตส่าห์ไม่เคยคิดแบบนั้น
เอา ในเมื่อเองตัดพ่อได้ พ่อไม่มีความหมายสำหรับเจ้า เองก็ไม่มีความหมายสำหรับพ่อ มึงอย่าอยู่เลยตายเถอะอีลูกชั่ว จะฆ่ามึง
โอ้โห
เฮ้ย กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง
นี่ ใจเย็นใจเย็นยาย ยายแกเคยเห็นหมาแก่ติดเป้งกันไหมเนี่ย
ไง
โอ้โห อะไรแล้วครู
โอ้โหนี่มาไงเนี่ย
โอ้ ใจเย็นใจเย็นสวัสดีครูสวัสดีครูโอ้โห หมายอากาศมันร้อนมากขนาดไหนเนี่ยคุณครูถึงเงื้อง่าราคาแพงจะเอามีดปาดคอตัวเองเนี่ยมันเรื่องอะไร
นี่ไอ้แซม
ครับ
แหมมากับปากดีช่วยนะมึงเนี่ยเนาะ
<coughs> ทำไมอ่ะก็เห็นเงื้ออยู่ไงจะมีดปาดคอ
ใครเลยจะบ้าไปปาดคอตัวเองอ่ะ
แล้วมันเรื่องอะไรนั่งคุยกันก่อนนั่งคุยก่อน้
เฮ ยกูจะฆ่าอุสาเนี่ย
อ้าวลูกกันนะ
เอาก็ลูกกูดิ
ว่ามันเรื่องอะไรไหนลองเล่ามาก่อน
ไม่ใช่ลูกกูแล้ว
อ้าว
ไล่ไปแล้ว
ไล่ไปแล้ว
ไม่เหลือ
ไล่ไปกับใคร
ลูกศิษย์ก็ไปลูกสาวก็ไป
อ้าว
อ้าวก็มึงคิดดูที่กฎในสำนักราชครูผาสิงห์ก็รู้
ใช่
ห้ามหญิงชายมีความรักฉันชู้สาว
ห้ามได้เสียกัน
กี่รุ่นกี่คราวไม่เคยมีใครมาแหกกฎ แต่นี่
ราชบุตร
ราชบุตรเสียงสารกับลูกสาวกูอุสา
มันเป็นไร
ได้เสียเป็นผัวเมียจนท้องจนไส้
อ้าวเดี๋ยวก่อนมันได้เสียกัน แล้วคนไหนได้คนไหนเสียคนไหนเจ้ามือคนไหนเป็นคนแทง
กูนี่แหละเจ้ามือใจเฮ้ย
เดี๋ยวจะแทงได้สิ
นี่ แล้ว นี่เล่นออกจอทีวีนะมาทำเสียเดี๋ยวแม่ก็จะหาว่าลิเกคณะชายบอย
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใบยมุกไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ชายบอยไม่เล่นใบยมุก
ไม่มีเล่นการพนัน
เล่นแต่อวัยวะ
ไม่ได้นี่ ไอ้แซม
ครับ
มึงมาก็ดีแล้ว มึงเป็นพยานกูด้วย ต่อไปนี้ในสำนักจักรครูผาสิงห์จะไม่มีราชบุตรเสียงสารเป็นศิษย์ข้า
แล้วก็อุตสาด้วย
และอุสาลูกสาวก็จะไม่มี
เรื่องนี้พ่อลูกเดี๋ยวคุยกันก่อนฉันมาในเรื่องใหญ่ก็เรื่องนี้ตั้งเยอะแยะครู
เฮ้ยจะมาใหญ่กับกูได้ไงกู
โอ้โหมันจำไม่
มันเรื่องใหญ่เรื่องลูกเรื่องพ่อเนี่ย
ใหญ่ยังไงละกูเรื่องเมืองต่อเมืองเลยนะ
เอ้าเรื่องเมืองใครก็เรื่องเมืองใคร
แสงอสูรกับอโศกราชเมืองเราสิ
เอ้า
มีปัญหาซะแล้ว
เรื่องไงวะ
อ้าวก็ แสงอสูรก็บอกว่า ให้ทหารเนี่ยมาทวงที่ว่าทำไมรัฐบุตรเสียงสารไม่ยกกองขันหมากไปแต่งกับเขาสักทีนึง ทหารมาเลยมาเกกมาเลยเกเรมาปั้มนางสนมกรมมาในผมเนี่ยฟันหน้ามันไป
โอ้เก่งมึงเก่งมึงเก่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ไอ้สอนฟันหน้าไปมันเป็นกราบทูลยังไงยกกองทัพมาเลย
โอ้ยกกองทัพมา
มากับองค์หญิงสงแหงสงม
เดี๋ยวกูไม่เคยได้ยินนี่เกิดจากพ่อท้องพ่อท้องแม่กูมาอายุจน18 ปีนี่กูยังไม่เคยได้ยินชื่อ
ครูเนี่ยนะอายุ18 ปี
กูเคย18มาก่อน
ปีนึง
เคยปีนึง18
สรุปแล้วมาลบองค์หญิงแสนสม
มึงพูดดีๆแล้วยังไง
ยกกองทัพมา สู้กันสิ สู้กันแล้วโอ้โหฝุ่นตลบอบอวนครู
โอ้ยยังไงวะ
โอ้โหพอสู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วสู้ไม่ได้
ใครสู้ไม่ได้
พวกเราเสียสู้ไม่ได้ผมก็
เอาแล้ววิชาครูสอนไปมึงต้องสู้กันได้สิ
มันมาเยอะมันมาเยอะโอ้โห
โอ้มันมาเยอะมันมาเยอะอะไรยังไงเนี่ยโอ้
ร้ายมากก็วิ่งกันปิดประตูเมือง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยประภาสีก็บอกว่าผัดสัก3 วัน 7 วันจะไปพา ราชบุตรเสียงสารมาแต่งงานเขาบอกไม่ให้
แล้วไง
ลิเกคณะไหนคณะนั้นผัดกัน3 วัน 7 วันชายบอยไม่เล่นอย่างนั้น
โอ้ไม่เล่นซ้ำเขา
เล่นเอาใหม่
ไม่เหมือนเขาเลยยังไง
บอกเอาใหม่เล่นเอาใหม่เล่นใหม่
3 วัน 7 วันไม่มี
ให้8 วันจีจี
เฮ้ย มีเหรอ
ฉันบอกว่า8 วันจีจีเนี่ยพาราชบุตรเสียงสารมาแต่งงานไม่ทันแล้วองค์หญิง
เออ
ผัดไปเป็น9 วันอืดๆ
เฮ้ย
9 วันก็3 โมงเย็น
โอ้โหเวลา
8 วันก็7 โมงเช้า
โอ้
ถ้า8-9 วันเนี่ยนะครูถ้าเอาราชบุตรเสียงสารไปแต่งงานไม่ทันคราวนี้เกิดเรื่องเลย ยกกองทัพหลวงมาเลย
และยังไง
ยกกองทัพมาหมดแสงอสูรเลย
แสงอสูรยกมาด้วย
อ๋อมาเลยกองทัพหลวงเลยหมดเลยตั้งแต่ สงัยโกลกมาเลยยึดหมดเลย
แม่ ชิบหายก็เรียกสงไหนโกลก
สงัยโกลก
สงไหนนะไม่ใช่
ยืดหมดเลยเนี่ยยึดหมดเลย
ยึดหมดเลยเหรอ
ที่ไร่ที่นาที่สวนแกคิดดูเขายึดที่ไร่ที่นาหมดแล้ว
ทำไม
เดือนพฤษภาเราสองคนจะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวที่ไหน งานมีไงลิเกงานมีไง
งานชุกช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้ลิเก
โชคกันเลย เรานะเราต้องห่วงนาห่วงไร่ไหมนะ
ผัดหน้าออกตลาดกันทุกวันเลย
เฮ้ยฉันมีอาชีพแล้วสบาย
มึงทำอะไร
ปิ้งกล้วยปิ้ง
เอ้า
ไม่มีอดลูกฉันไม่มีอดเมียไม่มีอด
แล้ว
ปิ้งไปกินไปคนเดียวหวีเดียวก็ตาตั้งแล้ว
เอางี้เรื่องใครเรื่องมันไม่เกี่ยวกับกู
ครับ
เขาจะ ข้าจะแกงก็เรื่องของเขาข้าก็อยู่สำนักของข้า ลูกศิษย์ก็ไปกันหมดแล้วลูกเต้าปล่อยหมดแล้ว
แล้วผมจะไป
มึงจะไป หาใครตามใคร
ตามราชบุตรเสียงสาร
นู่นไปแล้วนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเลย
ถึงวัดโพแจ้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วไปทันมึงไปทัน
ใกล้แล้วครับ ผมไปก่อนนะครูอยู่ดีๆนะ
มึงอย่าลืมบอกนะถ้าเจออุตสาบอกแล้วสำนักราชของพระสิงห์ไม่ต้องการรับ
รักษาตัวดีๆนะโอเคโอเค
เอาโชคดี
ณมุมหนึ่งของโลก เมืองอโศกราช มีหนุ่มอนาถคนหนึ่ง มีความรู้สึก ที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกซึ่ง เสียวสาน เหมือนไฟ มาสุม หนุ่มรักสาวยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้า ไอ้แสน ผมเหมือนไม้แก่ และเห็นแก่นเกิดก่อเป็นแกนแข็งกร้าน แอบมีรักคุด โถมันสุดจะคิด เหมือนฟ้า ลิขิตให้ข้า แม่นุชนา ที่ปรารถนา พันพวนชวนพา พุกพัน โอเจ้าอุตสา ยอดมาละสี งามดีสวยดีดื่มดำ เฝ้า คิดถึงเขา ทุกเช้าทุกค่ำแต่ไม่กล้า เอ่ยคำกล่าวขาน อยากเอื้อมเด็ดเอาแต่เราต้องอึ้งกลัวจะเอื้อมไม่ถึง หมดท่า แม่ยอดชีวัน แม่กวันชีวาคำเรา ภาวา ฝันหวาน ไม่มัวร้องนานไปหาสาวบ้านนา เพราะไม่ได้ เจอหน้า เสียนาน
อุสา
เจ้าพี่ไหมคะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างอุสา
เจ้าพี่ไหมคะ ตอนเนี้ย อุตส่าห์ไม่มีที่ไป พ่อเลยอุตส่าห์ออกจากบ้าน มีหนำซ้ำยังจะฆ่าอุตส่าห์ไม่มีที่ไปแล้วไหมคะเจ้าพี่
โอ้อุสา อุสาจะกังวลไปทำไม ในเพื่อราชครูผาสิงห์ ทำแบบนี้อุสาลืมไปแล้วหรือไง ว่าเราคือราชบุตรเสียงสาร อุสาจะกลัวอะไรถ้าเช่นนั้นอุสา ฟังพี่นะ เสร็จพี่จะรีบเดินทางเข้าไปในเมือง ตอนนี้กับอุสาจะรับอุสาเป็นลานีเทียบประทีป
จริงๆนะเพคะเสด็จพี่
ใช่แล้วอุสาถ้าเช่นนั้นเรารีบเดินทางไปในเมืองกันจะดีกว่า
ช้าก่อนเพคะ
ทำไมล่ะ
เมื่อตะเกียอุตส่าห์วิ่งบ้างเดินบ้างอุตส่าห์ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว มีหนำซ้ำยังตั้งท้องอ่อนๆถ้าจะให้อุตส่าห์เดินทางต่อไปอุตส่าห์เดินทางต่อไปไม่ไหวหรอกเพคะ
อ๋อถ้าเช่นนั้น ร่มไม้ใหญ่คงจะคุ้มภัยให้เรา กันฝนคืนนี้เราคงจะต้องนอนที่นี่และพรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้ารีบเดินทางกันนะอุสา
เพคะ
เอ้ยเอ้ พระจึงพาเมียรักเจ้า พักผ่อน จะหลับนอนเสียตรงนี้นี่แหละนะ พอตื่นขึ้นตัวพี่นี้จะพา สู่ภาลาของรักประจักษ์ ใจ ขอวิงวอนเจ้าป่ามาปกป้อง จงคุ้มครองเจ้าสา ดังป่าใส พอรงลักแก้มขาวมากกว่าใคร เอ่ย ด้วยทันใด จะหลับนอนพักผ่อน พัน
เอ้ย สักกว่าพาชีวิต ลิขิตไว้ รักยังไฟ ใจยังฟิต จิตยังฝัน อยากอยู่ไกล ได้ประกบ พบหน้ากัน ยืนลำพัน ฝันจนเพลิน เจน แล้วใจ ต้นไม้นี้ ที่ขเนย เคยพำนัก เป็นต้นสัก เหล่าปักษา อยู่อาศัย ที่ ประจำยามสัญจร พักผ่อนใจ เอ๊ะ นั่นใคร นั่งเคียงคู่ อยู่สอง คน